คุณค่ะอ่ะหนึ่งเพลงส่งท้ายเลยกันนะคะในช่วงนี้เนาะ ฮอยกอดผู้ยอดรวย ลมพันพัดตองลัดตามคลองผู้ลานผู้รี นังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่นาคดำโดนช่วยให้ไออวยหัวใจ คืนมา อ่ะไปตนผู้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพลงสุดท้ายนะคะเพลงสุดท้ายแล้ว เสียงกาว่าเว้าหูวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงมีหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะสั่งหา จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพ่อขาหนึ่งขันถึงหนึ่งไม่ฟ้าพระวันไอ้บ้านไว้ใจคืนคงลองหินคอยก่อนน้อยก่อนใหญ่ยังหาสองไอ้แนมใดกับบ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหล เต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้อคอยกอดคอยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินอยู่ดงพง ไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้อความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวที่มาราใจ ดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีซี ลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ พออยากปอยอย่าเอินหงเอินหาว่าจะบ่เน้นปานเป็นเพนผูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทางนองลมตีต้องดังมาไว้ไว้ว่าละว่าไว้ไว้ใจมอยละแม่นแม่งอีห้องลมตองน้อยใจ อยู่ไหนน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนคำภูเขาละพากูแก้มปลาไหลขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม สายลมตนผู้ดังตามสายลมตนผู้ดังตามกำผู้คำบ้านไอ้เน่านังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยิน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 ก็ยันเยิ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 นได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้คืนมาทางสีเมืองเด้อ สีเมือง เด้อ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ <laughs> วันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับกีตาร์ นิภาพร ขอบคุณ ทางเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหลายๆนะคะขอบคุณทีมงานแดนเซอร์นะคะขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจมื้อนี้ขอบคุณมาไล่งามๆนะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกน้ำกันนะคะเมื่อนานะคะถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมารับใส่พี่น้องบ้านเฮาชาวสารคามนะคะขออนุญาตฝากเพลงก่อนที่จะจากลากันไปนะคะฝากซิงเกิลของกีตาร์ไว้น้ำแน่นะคะชื่อเพลงยานอดกอดอายบ่ได้นะคะเป็นเพลงแรกของกีตาร์นะคะแล้วก็เพลงที่สองล่มซาที่ทำพาแดนนะคะซึ่งจะปล่อยเพลงในเร็วๆนี้กับฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่เด้อค่ะวันนี้หมดเวลาของกีตาร์แล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ